วันนี้ผมขอจะมาสัมภาษณ์ คุณพี่ประจวบนะฮะนี่เพิ่งเดินทางมาจากประเทศลาวเพิ่งจะถึงเมกะบางนาตอนนี้เราอยู่ที่เมกะบางนานะฮะนะครับโอเคก็เดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์พี่นะว่าหลังจากที่ใช้ Super Jet ไปแล้วที่เติมจากหนองคายมานะครับแล้วก็ถึงเมื่อคืนนี้แล้วพอมาวันเนี้ย โดยรวมแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ พอใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยติดเครื่องเมื่อก่อนเครื่องรถผมเนี่ยมันมีแค่3หัวฉีดเองครับ
เอาเหรอครับ
แล้วนี่มันเครื่องมันนิ่มแล้วน้ำมันที่มันเหม็นมันก็ไม่เหม็นแล้วมันหอมด้วย
อ๋อเหรอ
มันแล้วเครื่องมันเดินเรียบง่าย
พี่เป็นคนที่สองนะที่บอกว่าน้ำมันที่ท่อไอเสียมันหอมอ่ะ คือปกติมันจะไม่มีกลิ่น
ครับ
แต่นี่มันหอมเลยเหรอฮะ
มันหอม
โอ้ดีนะครับ
แล้วก็ไม่ควันมันก็แบบแล้วเวลาเราขับเนี่ยเหมือนขับรถใหม่เลย
เอาเหรอ รู้สึกได้เลยเหรอ
รู้สึกเลยมันจะนิ่มขึ้นเครื่องไม่สะดุด
เหรอฮะ
แอร์แล้วก็เย็นเป็นปกติดี
อ๋อเหรอฮะ
จากที่มันเย็นบ้างไม่เย็นบ้าง
เอาเหรอแอร์ก็เย็นขึ้นด้วยเหรอครับ
ครับมันอาจจะเป็นเพราะมันไอช่วยตรงหม้อน้ำนะ
ใช่ใช่ระบายความร้อนได้ดีไง
ระบายความร้อนได้ดีขึ้นแอร์มันก็เย็นแล้วเครื่องมันก็ไม่สะดุด วิ่งแค่เหยียบมิดมันจะพุ่งเหมือนกับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนรถใหม่อ่ะแล้วขับแล้วมันสบายผมจอดครั้งเดียวเองเมื่อวานขับมัน
อ๋อ อ๋อ เหรอฮะ ขับมันฮะ
แล้วสำคัญมันประหยัดอีกต่างหาก
เออประหยัดนะ
ผมเติม
เออ
ไอ้แก๊สเมื่อวานเนี่ยที่ขอนแก่น
ครับ
แล้วก่อนเข้าขอนแก่นน่ะมาจากอุดรน่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ถึงปทุมธานีเลย
ถึงเลยซึ่งปกติต้อง
ถึงเลยถึงปกติเติม2 ครั้ง
ตอนสองครั้งนี่เติมครั้งเดียวถึงเลย
เติม 2 ครั้งแล้วมันก็จะเหลือแบบว่าครั้งครึ่ง
อ๋อ
ถังครึ่งอันนี้ถังเดียวจบเลย
ครั้งเดียวจบเลย
ก็ได้ประมาณ 30%
โอ้โหแน่นอนใช่ไหม
แน่นอน
confirm ใช่ไหมพี่ 30%
confirm เลยรถผมวิ่งแล้วก็จากนู่นมานี่วิ่งก็วิ่งสบายไปไหนก็ไม่กลัวแล้วคราวนี้สำคัญน้ำมันเครื่องเมื่อก่อนดำปีออกมาดูทุกวันนี้มันไม่ดำแล้ว
อ๋อ อ๋อ <laughs> เหรอฮะ ใสเลยใช่ไหม
ใส
โอ้แปลกนะแค
เมื่อก่อน่ไปไหนมาไหนต้องหยอดน้ำมันเครื่องนะเช้ามาอันนี้ไม่ต้องหยอดเมื่อเช้าเต็ม
มันไม่กินน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ
ปกติ เท่า
มันไม่กินน้ำมันเครื่องด้วย
มันก็คงจะไม่กินเพราะว่ามันเผาไหม้มันยังไงมันลื่น
ครับ สมบูรณ์แล้วมันก็จะไปอุดช่องว่างระหว่างลูกสูบกระบอกสูบอะไรเงี้ยไม่ให้น้ำมันเครื่องมัน
ผมบอกนะครับดูแลแต่เพราะตัวเองไม่ได้นะดูแลเรามีอาหารเสริมคนอันนี้อาหารเสริมรถเนี่ย
เข้าไป ใช่ เหรอฮะ
ดีที่จริง
ฮะซุปเปอร์เจ็ตนะ
ไม่ใช่ชมของเขาเนี่ยมันจะมีอีกหรือเปล่าไม่รู้ผมจะได้หรือเปล่าไม่รู้นะ
อ๋อได้ดีครับได้ดีครับเดี๋ยวจะทำให้ ตกลงพึงพอใจไหมครับ
พึงพอใจ
ถ้าพึงพอใจก็ขอไลค์ให้หน่อยครับ
แล้วก็ไม่สำคัญนะไม่เครียดนะ
ไม่เครียดด้วยใช่ไหม
อาหารเสริมรถดี
เหรอฮะ
มีให้รถ
ครับ
มีอาหารเสริมให้คน
ครับ
ทั้งรถทั้งคน
ครับ
มันเดินสะดวกมันก็ไม่เครียด
ครับอ๋อเดินทางด้วยความ
มันก็สบาย
รวดเร็ว
รวดเร็ว
นะคล่องตัว
ครับ
ถึงที่หมายปลายทางโดยปลอดภัยโดยสวัสดิภาพไม่มาเสียกลางทางไม่มามีปัญหาเรื่องความร้อนเรื่องอะไรต่างๆนะ
ใช่ก็เหมือนกับมีรถเก่าอยู่แล้วของผมปี95นั่นน่ะเหมือนได้รถใหม่
ครับโอ้โห โอ้กี่ปีแล้วโอ้เหมือนได้รถใหม่เลย <laughs> ภายในไม่กี่ชั่วโมงไม่กี่นาทีเองนะ
ใช่
โอ้สุดยอดเลยโอเคขอไลค์ให้หน่อยครับถ้าถูกใจ สุดนะฮะขอบคุณมากสุดยอดเลยใช่ไหมครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
สุดยอด ครับผม